เจ้าจอมเอิบได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิด ดังปรากฏว่าเมื่อใดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตื่นพระบรรทม เจ้าจอมเอิบจะเป็นผู้เปิดพระบัญชรถวาย พระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่โปรดพระราชทานแก่เจ้าจอมเอิบ เป็นที่ประจักษ์ เช่น ในงานรับเสด็จเจ้าฟ้าแสนหวี ในฐานะพระราชอาคันตุกะ ก็โปรดให้เจ้าจอมเอิบอยู่ในคณะเจ้าจอมรับเสด็จ หรือในพระราชพิธีเฉลิมพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้เจ้าจอมเอิบเป็นผู้เชิญกุญแจตามเสด็จขึ้นไปถึงห้องพระบรรทม และแม้ครั้งที่โปรดให้สร้างพระที่นั่งวิมานเมฆขึ้นในพระราชวังดุสิต ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าจอมเอิบอยู่ณพระที่นั่งนี้บนชั้นสามซึ่งเป็นที่ประทับของพระองค์และสมเด็จพระบรมราชินีนาถด้วย นอกจากพระเมตตาดังกล่าวแล้ว หลักฐานสำคัญที่ปรากฏให้เห็นชัดแจ้ง ถึงน้ำพระทัยสนิทเสน่หาที่ทรงมีต่อเจ้าจอมเอิบก็คือ ลายพระราชหัตถเลขาและของที่ทรงส่งมาพระราชทานเจ้าจอมเอิบ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปครั้งที่สอง พุทธศักราช 2450
เอิบ ได้ซื้อลูกห้อยรูปหมาทำด้วยแก้วผลึกส่งมาให้ จะหากระต่ายไม่มี สองอันทั้งหมู นางเอื้อน หมูฝรั่งมันนับเป็นมงคล จึงทำอะไรต่างๆกระต่ายไม่เข้าแบบ แต่เห็นว่าหมาก็เหมาะดี เพราะเจ้ารักมาก รูปพันก็เป็นอีหนีหรือคล้ายหมูได้
และพระราชหัตถเลขาลงวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2450 เมื่อใกล้เสด็จกลับทรงเขียนถึงเจ้าจอมเอิบด้วยถ้อยคำและสำนวนแสดงอย่างแจ้งชัดถึงน้ำพระทัยผูกพันที่ทรงมีต่อเจ้าจอมเอิบความว่า
เอิบ วันนี้เป็นวันที่บ้าเขียนหนังสือ เพราะเป็นวันที่ตั้งต้นกลับบางกอก แกล้งทำลืมข้อที่ว่า วันข้างหน้ายังมากกว่าวันที่ล่วงมาเสีย ดูสบายใจดี ทำไมจึงเห็นหน้าเจ้ามากกว่าใครๆหมด เห็นจะเป็นด้วยอยู่กันมานาน ฝันถึง ก็ฝันถึงเจ้าร่ำไป ไม่ช้าอีกเท่าไรจะได้ไปพบ
เจ้าจอมอาบเป็นเจ้าจอมก๊กออีกท่านหนึ่งที่ได้ถวายตัวรับราชการฝ่ายในเป็นเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าจอมอาบได้อยู่ในวังกับเจ้าจอมมารดาอ่อนผู้พี่ในตำแหน่งสนมเอก ในงานฉลองปีใหม่ในเดือนเมษายนของทุกปี เจ้าจอมและข้าราชบริพารฝ่ายในได้เข้าร่วมการแสดงแต่งแฟนซีในบทละครสังทอง เจ้าจอมอาบก็เป็นผู้หนึ่งซึ่งรับบทเป็นหนึ่งในเสนาข้าราชบริพารพระนาคราชเรืองฤทธิ์ นอกจากนั้นเจ้าจอมอาบยังได้ตามเสด็จพระราชดำเนินไปประพาสตามจังหวัดต่างๆด้วย เช่น ในปีพุทธศักราช 2450 เจ้าจอมอาบได้ออกไปรับเสด็จพระราชดำเนินกลับจากยุโรปครั้งหลังที่สิงคโปร์และปีนัง พร้อมด้วยกระบวนเสด็จฝ่ายในซึ่งมีพระอัครชายาเธอกรมขุนสุทธาสินีนาถทรงเป็นหัวหน้าขบวน เจ้าจอมอาบมักไปมาหาสู่กับพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าอาทรทิพยนิภา พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาชุ่ม เนื่องจากที่ตำหนักของเสด็จพระองค์อาทร มักมีการมโหรีอยู่เนืองเนือง เจ้าจอมอาบเป็นผู้ชอบการดนตรีจึงมักไปเฝ้าและมักเล่นจะเข้เหมือนกับเสด็จพระองค์เจ้าอาทรอยู่เสมอ
เจ้าจอมมารดาอ่อน เจ้าจอมเอี่ยม เจ้าจอมเอิบ เจ้าจอมอาบ และเจ้าจอมเอื้อน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณสถาปนาเป็นพระสนมเอก และได้รับพระราชทานเครื่องยศได้แก่ หีบหมาก พานทอง ตลอดจนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าตามสิทธิ์ คือ เจ้าจอมจะได้รับขั้นทุติยจุลจอมเกล้า ยกเว้นเจ้าจอมเอี่ยม ซึ่งได้รับขั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษและสายสะพายเทียบชั้นเจ้าจอมมารดา ส่วนเจ้าจอมมารดาอ่อนนั้นได้รับชั้นปฐมจุลจอมเกล้า นอกจากนี้ เจ้าจอมกลุ่มนี้ยังได้รับพระราชทานเครื่องเพชรอันงดงามและมีค่ายิ่ง หากต่อมาท่านได้ขายเพื่อนำเงินไปร่วมสร้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แม้ในช่วงเวลาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงหนังสือราชการแผ่นดินหลังเสวยพระกระยาหารค่ำ เจ้าจอมก๊กอทั้งสี่ จะเฝ้าอยู่บริเวณพระเฉลียง เพื่อถวายการรับใช้จนกว่าจะเข้าพระที่เป็นกิจวัตรประจำวัน ด้วยเหตุนี้เจ้าจอมกลุ่มนี้จึงมีห้องที่อยู่ใกล้ห้องประทับทั้งที่พระที่นั่งวิมานเมฆ พระที่นั่งอัมพรสถานและพระตำหนักเรือนต้น ส่วนในบริเวณพระบรมมหาราชวัง เจ้าจอมทั้งสี่ได้รับพระราชทานเรือนขนาดใหญ่ให้เจ้าจอมก๊กออยู่รวมกัน ติดกับตำหนักของพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าออนประพันธ์รำไพ พระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภาและเจ้าจอมมารดาอ่อนที่เป็นพี่ใหญ่ในพระราชวังดุสิต เจ้าจอมมารดาอ่อนและพระธิดาได้รับพระราชทานพระตำหนักสวนพุทธาลอยู่รวมกับเจ้าจอมก๊กอและเจ้าจอมสายสกุลบุญนาค สำหรับในพระราชวังบางปะอิน เจ้าจอมก๊กอก็ได้รับพระราชทานตำหนักใหญ่อยู่ในกลุ่มพระมเหสีเทวีด้วย แต่การที่เจ้าจอมทั้งสี่ไม่มีพระโอรสธิดา ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเพิ่มความห่วงใยในอนาคตของเจ้าจอมกลุ่มนี้ ที่ต้องผันแปรหลังการผลัดแผ่นดิน